เข้าไปใน ประตูนั้นนะเห็นปะ ส่องเข้าไปเลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องนาราลา Channel ด้วยนะคะ
รถเยอะเลย รถติดสุดๆเลย
สวัสดีค่ะนาราลา Channel ค่ะวันนี้ หนูจะมาดูบอลเมืองทองกับ บีจีปทุมนะคะ ไปสนาม บีจีสเตเดียม เราเพิ่งเคยไปครั้งแรกเลยใช่ไหมพ่อเคยมากับ
พ่อก็ไม่เคยมาครั้งแรกเหมือนกัน
แม่เคยมาไหม
ไม่จ้า
พูดจริงนะ
จริง
เมืองทองจะชนะ ได้ไหมเพราะเมืองทองยังไม่ชนะใครเลยตอนนี้อยู่อันดับ อะไรก็ไม่รู้
เบียร์บีจีปทุมยูไนเต็ด แสดงว่าเราจะถึงแล้ว ตอนนี้ เรากำลังจะเลี้ยวเข้าสนาม BG แล้วนี่เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่ นี่ไง บางกอกกลาส สนามนะ เห็นยังคะ
ไหนอ่ะ
นี่
ไม่เห็นเลย
นาราตาบอด
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เฮ้ยให้เลี้ยวขวาไปไหนล่ะ เรามาถึงแล้ว
ไหนอ่ะ
เรามาถึงแล้วโอ้ที่ข้างหน้านี่เป็นอะไร ข้างหน้านี่เป็นร้านอาหาร
Ticket sold out.
พี่ทีมเยือนไปจอดตรงไหน
ครับผมวนซ้ายเลยพี่
อ๋อครับ
บัตรขายหมดแล้ว
ขายหมดตั้งแต่นั้นแล้วออนไลน์เนี่ย นี่ เขาบอกให้วนซ้ายไปวนซ้ายซ้ายไปกันหมดเลย
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
สนามบีจี ส่งเข้าไปด้านในเลยโต๊ะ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  เราจะส่งเข้าไปใน เราจะส่ง
ลุกซะอีกเนี้ย
เข้าไปใน ประตูนะ ส่งเข้าไปเลย ส่งไม่ได้ โอ้เราเห็นแฟนเมืองทองแล้วเราจะตาม
มีแฟนเมืองทองแล้ว
ฮัลโหล
คึกคักไหม แต่ฝนจะมาแล้วเนี่ย เจอฝน
ทำไมเราไม่ขึ้นอ่ะ
แม่บอกจะไปหาของกินก่อน
โอ๊ยไปหาป๊อปคอร์นกินไหม
ป๊อปคอร์นเหรอ ฝนตกแล้ว
ทำไมที่นั่งสูง ทำไมมีที่นั่งเยอะจังเลยที่นั่งสูง ตรงนั้นนู่นตรงนั้นสูงมากเลย
ตรงไหนคะ
ตรงนั้นสูงมากเลย
ฝนตก <laughs> อ๋อตกหนักเลย ไง มาดูบีจีครั้งแรกฝนตก ตอนนี้เราเป็นผู้ประสบภัย <laughs> บอลจะเตะได้ไหมเนี่ย ฮะ เตะได้ไหม เราคือแชมป์บอลไทยพรีเมียร์ลีก เมืองทอง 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 เอ้ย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 ยิงยิง เอ้ยเอ้ยยิงยิง เมืองทอง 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 เมืองทองยูไนเต็ด
สนามบีจีมีตั้ง3ชั้นแน่เห็นไหม อันนี้มี2ชั้นเรามีตั้ง2ชั้น
นี่ฝนลงเม็ดยิ้มยิ้มอีกแล้วนะ
ใช่
เมืองทองขึ้นนำไป 1-0 จากพี่ฟ้องปรเมศใช่ไหมคะ
ใช่ นี่
โกแปลว่าเข้าประตู Go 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 สองลูกติดเลย เรา จะชนะไหม
ฮะ
เราจะชนะไหม
ดูทางแล้วไม่น่าจะชนะ
เหรอ
เพราะว่า 2-1แล้วอะ
ลองบุกเข้าไปบุกเข้าไปบุกเข้าไป
ไม่อยู่
กลับบ้านด้วยความ เสียใจ
ฝนตกด้วย
เมืองทองแพ้เศร้ามาก